สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพรรัตนจิตบรรจงค่ะ จากสาขากลยุทธ์และการจัดการ MS15C ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกลยุทธ์การแข่งขันงานบริการหลังการขายด้วยระบบตอบรับอัตโนมัตินะคะ ก็คือทุกวันนี้ True Corporation ถ้าลูกค้าต้องการระบบบริการหลังการขายจะโทรเข้าหมายเลข 1331 แล้วทีนี้มันจะมี 2 ช่องทางให้ลูกค้าเลือกก็คือ ติดต่อทำรายการอัตโนมัติกับติดต่อเจ้าหน้าที่ call center นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้คือทุกวันนี้สายที่เข้ามาของลูกค้าต่อวันนะคะเป็น1.6 ล้าน 1.7 ล้านสายอะค่ะแต่ว่าคนใช้ระบบอัตโนมัติแค่หลักหมื่นสายเท่านั้นเองที่เหลือติดต่อเจ้าหน้าที่ call center หมดเลย ทีนี้เราเลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าลูกค้าต้องรอคิวนาน แล้วก็ผลงานของพนักงานอยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะ แล้วก็บริษัทไม่ต้องการจัดจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่ม ทีนี้บริษัทจำเป็นต้องปรับกระบวนการงานบริการหลังการขายเพิ่มขึ้น ก็คือมาดูวิเคราะห์ปัญหานะคะ ตรงนี้เป็น flow ที่เข้ามาของระบบเติมเงินและลูกค้าระบบรายเดือน ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเมนูที่ให้บริการนะคะ แล้วก็เรามาพิจารณาต่อว่า ลูกค้าระบบเติมเงินเนี่ยจะถามคำถามที่จบภายในขั้นตอนเดียว แล้วก็ ไม่ได้ซับซ้อนมาก เราก็เลยอยากให้ลูกค้าที่ระบบเติมเงินนะคะที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อเดือนนะคะที่มีน้อยกว่าลูกค้าระบบรายเดือน เพื่อให้เขาทำรายการอัตโนมัติมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูcriteria ในการปรับให้ลูกค้ามาใช้ ระบบอัตโนมัติมากขึ้นนะคะ ก็คือข้อแรกเราจะจำกัดเวลาเป็น2ทุ่มถึงตี 5เพื่อให้ลูกค้าเติมเงินเข้ามาใช้ระบบอัตโนมัติ โดยการเข้ามาไม่มี เมนูกดศูนย์ให้เลือกเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ call center ค่ะ ก็คือ criteria ข้อแรกก็คือเป็นเวลา2ทุ่มถึงตี 5หรือเปล่า ถ้าใช่ก็คือให้เช็คว่าลูกค้าใช้บริการ 4G หรือเปล่า ถ้าลูกค้าใช้แปลว่าลูกค้าต้องการที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เราจะมีบริการติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เลือก แล้วก็ถ้าเช็คอีกข้อหนึ่งคือลูกค้าโทรเข้ามามากกว่า 1 ครั้งหรือเปล่า ถ้าโทรเข้ามามากกว่า 1 ครั้งแปลว่าลูกค้าต้องการเมนูอื่น ๆ หรือทำรายการอื่น ๆ ที่นอกจากเมนูอัตโนมัติเตรียมไว้ให้อะค่ะ ก็คือต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ ทีนี้ข้อดีก็คือ อันเนี้ยสามารถลดกระบวนการของเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็นำเจ้าหน้าที่ของฝั่งระบบเติมเงินไปช่วยระบบรายเดือนได้มากขึ้น รับสายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ Action Plan ก็คือจัดตั้งทีมดูแลระบบอัตโนมัติให้มีครบทุกช่องทางมากขึ้น เพื่อที่ลูกค้าจะได้มีเมนู หลากหลายให้เลือกใช้อะค่ะ แล้วก็ดูผลรวมทั้งหมดว่าความพอใจของลูกค้าว่ามีมากแค่ไหน แล้วก็เราอาจจะขยายไปสู่ ทำเป็น 24 ชั่วโมงได้เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ